อันความสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้าง กรรมต่างๆให้ผลตามสนอง เราทำดีมีสุขสมใจปอง ทำชั่วต้องได้ทุกข์แท้แน่นอนเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางรายการ เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม ขอหยิบยก ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าให้รู้ทุกข์ คำสอนของพระพุทธเจ้า จะอยู่ในกฎของคำว่า ให้รู้ทุกข์ รู้กายอย่างที่กายเป็น รู้ใจอย่างที่ใจเป็น รู้ไปเรื่อยๆ จะยืน จะเดิน จะนั่ง จะนอน คอยรู้สึกตัวไว้ ร่างกายที่ทำไมต้องยืน ต้องเดิน ต้องนั่ง ต้องนอน ต้องเปลี่ยนอิริยาบถ ต้องหายใจเข้า ต้องหายใจออก ทำไมมันต้องกินข้าว ทำไมมันต้องขับถ่าย ทำไมมันต้องดื่มน้ำ ทำไมต้องปัสสาวะ เพื่อหนีทุกข์ไปเรื่อยๆ เพราะในความเป็นจริงแล้ว มันถูกความทุกข์บีบคั้นอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเห็นความจริง กายนี้คือทุกข์ ใจนี้คือทุกข์ ไม่ใช่ของวิเศษหรอก เราอาศัยมันชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ยึดถือ เราก็จะไม่ทุกข์ เพราะกายเพราะใจ ธรรมะคือความจริง ธรรมะคือความจริง ความจริงขั้นที่หนึ่งก็คือ ทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา สู่ความรับรู้ของเรา อยู่ชั่วคราว แล้วก็ดับทั้งสิ้น ความจริงระดับกลางก็คือ ร่างกายนี้ไม่ใช่ของดีหรอก ร่างกายนี้คือทุกข์ มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อย ความจริงขั้นสูงก็คือ จิตใจนั่นล่ะมีแต่ทุกข์ ทุกข์มากกับทุกข์น้อย ตรงที่เห็นทุกข์เรียกว่าเรารู้ทุกข์ ถ้ารู้ทุกข์แจ่มแจ้ง กายนี้ทุกข์ ใจนี้ทุกข์ ความยึดถือในกายในใจก็ไม่มี ความอยากให้กายให้ใจเป็นสุข ความอยากให้กายให้ใจไม่ทุกข์ ก็ไม่มี นี่รู้ทุกข์ ก็ละความอยากได้ เรียกรู้ทุกข์แล้วละสมุทัยได้ เมื่อไหร่เห็นทุกข์จะวางทุกข์ ถ้าเห็นว่ากามนำความทุกข์มาให้ มันก็วางกาม เห็นกายคือตัวทุกข์ มันก็วางกาย วางกามมันก็วางกายนั่นล่ะ แล้วสุดท้ายมันก็เข้ามาที่จิต วางจิตได้มันก็ที่สุดของการปฏิบัติ มันอยู่ที่ตรงนั้นล่ะ แต่วางจิตได้ก็คือเห็นจิต นั่นคือตัวทุกข์ ฉะนั้นไม่เห็นทุกข์ ไม่เห็นธรรมหรอก ถ้าอยากเห็นทุกข์ พอรู้ทุกข์แจ่มแจ้ง ความอยากได้ ความอยากมี อยากเป็นในสิ่งนั้นสิ่งนี้ ที่เราเห็นทุกข์แล้วไม่เกิดขึ้น อย่างเราเห็นว่า กายเป็นทุกข์อย่างแท้จริง ความอยากให้กายเป็นสุขก็ไม่เกิดขึ้น ความอยากให้กายไม่ทุกข์ไม่เกิดขึ้น มันรู้ว่าไร้เดียงสา อยากให้กายมีความสุข มันมีไปได้อย่างไร เพราะมันคือตัวทุกข์ ดูไปเรื่อย อยากให้กายไม่ทุกข์ อันนี้ก็ไร้เดียงสา อยากให้กายสุขก็ไร้เดียงสา อยากให้กายไม่ทุกข์ ก็ไร้เดียงสา เพราะจริงๆ มันคือตัวทุกข์ เห็นไหมว่า ถ้าเราเห็นตัวทุกข์ทีเดียว มันตอบโจทย์หมดแล้ว รู้ทุกข์เมื่อไหร่ ก็ละสมุทัยเมื่อนั้น วิธีปล่อยวาง พอเราเดินปัญญาจริงๆ จิตเราก็จะเป็นกลาง ต่อสุขและทุกข์ ต่อดีและชั่ว สุดท้ายเราก็ปล่อยวาง เห็นความไม่ได้สาระแก่นสารก็วาง เพราะฉะนั้นการที่เราจะปล่อยวาง รูปธรรมนามธรรมได้ เราต้องเดินวิปัสสนา ดูไตรลักษณ์ของรูปธรรม ของนามธรรม ดูแล้วดูอีก ไม่ใช่คิดเอาเองว่ามันเป็นไตรลักษณ์ ต้องรู้สึกเอา ต้องดูจนซาบซึ้ง ถึงอกถึงใจ ถึงจะปล่อยวางได้ ขอได้รับความขอบคุณจากช่อง เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม กระผมผู้ดำเนินรายการ ธีรวัฒน์ ภาววิจารณ์ ขอบคุณครับ